ที่นี่คือโยโย่แลนด์และ EP นี้เป็น EP ที่ 2 ครับ ต่อจาก EP ที่แล้ว ซึ่ง EP ที่แล้วเรามาจบที่เขาวงกตนี้ครับ เราได้พาน้องดีเทลเข้ามาเล่นนี้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครอยากรับชมว่าในนี้มีอะไรบ้าง ให้ย้อนกลับไปดู EP ที่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพ่อยุทธพาชมภายในคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนั้นพวกเรามาต่อเครื่องเล่นถัดไปกันเลยดีกว่า เจ้านี่ชิงช้าสวรรค์ครับ ซึ่งอยู่ข้างๆเขาวงกตนี่แหละ ไป เข้าไปเล่นด้านในกับแม่เลย
แล้ว
เดี๋ยวเราปล่อยน้องดีเทลกับแม่ ให้เล่นชิงช้าสวรรค์แบบเนี้ยไปก่อนสักพักนะครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายเครื่องเล่นที่เรายังไม่ได้เล่นเลย เรามาต่อที่นี่ครับเรือบัมอยู่ข้างๆเขาวงกต
แล้วนั่งกับใคร
ป๊าป๊าไงป๊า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 
โอเคโอเคแล้วนั่งกับป๊านะ เร็ว
เอ๊ะถอดแมสดิ
เร็ว ไปที่คันนู้นไง
ไปโน้นเนี่ย ไปไหนอ่ะ
ตอนนู้นเนี่ยติดข้างหน้า ว้ายแม่เหยียบเราแล้ว เอาไป เอาไป เอาทางรถ <laughs> ป้าขับให้ไหม
ได้
แป๊บหนึ่ง ป้าเก็บแมสก่อน ไป ขับยากอยู่เนี่ย แม่มาแล้ว แม่ชนเราแล้ว
มา ทีนี้เรามาเล่นรถไฟเหาะกันบ้างครับ อยู่ข้างๆเรือบัมซึ่งเจ้ารถไฟเหาะเนี่ยกำหนดความสูงไม่ต่ำกว่า100 เซนถึงจะเล่นได้นะครับ ไปเดี๋ยวพาน้องดีเทลไปเล่นกันดีกว่าครับ ให้ทายกันสิว่าน้องดีเทลจะชอบหรือไม่ชอบเครื่องเล่นนี้นะ
เดี๋ยวเล่นไหวใช่ไหมลูก แล้ว เล่นได้ใช่ไหม ง่วงปะเนี่ย
ถอดแมสดีกว่า
มาแล้ววิ่งไวมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรอบนี้ป๋าของนั่งหน้าก่อนนะ ถ้าน้องดีเทลไหวคอยมาต่ออีกรอบเดียวกัน
เร็ว
แล้ว
มาพร้อมแล้ว ไปกันเลย เจ้ารถไฟเหาะเนี่ยก็วิ่งเร็วพอสมควรนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะดูมืดๆหน่อยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีพวกไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเจ้ารถไฟเหาะเนี่ย จะทำให้เราเสียวได้ไหมนะ ขึ้นด้านบนแล้ว อ้าวดูด้านหน้าสิพร้อม มาแล้วมาแล้ว ครบรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้ารถไฟเหาะเนี่ยจะวิ่งทั้งหมด2รอบนะครับ ไปดูกันต่อเลย ทีนี้เรามาดูน้องดีเทลนั่งกันบ้าง ดูแล้วเหมือนดีเทลจะชอบนะครับ <laughs>
พร้อมยัง
โอเคครบรอบแล้วโอ้พอยุทธลืมบอกไปนะครับโยโย่แลนด์เนี่ยเราสามารถเล่นเครื่องเล่นกี่รอบก็ได้นะครับวนได้ไม่จำกัด และยังมีเครื่องเล่นที่หวาดเสียวอยู่หลายตัวเลยครับรวมถึง2เครื่องเล่นนี้ด้วยพอยุทธคิดว่า2เครื่องเล่นเนี่ยดีเทลน่าจะเล่นไม่ไหวนะครับ <laughs> เราขอข้ามไปก่อนละกัน เรามาเล่นเจ้านี่ดีกว่าดีเทลน่าจะเล่นได้นะ เป็นรถแนวผจญภัย ไปไปเธอเป็นคนขับนะ เอาแล้วครับพี่เขาปิดประตูแล้วพร้อม
เฮ้ยเทลนี่คนขับรถเหรอ
ปินปีนเขาบอกยัง ถามแม่ดีกว่า
โอ้ยเอียงด้วยอ่ะ เฮ้ยมันเอียง
เทลขับดีๆดิ
Hey, cheer up. We're getting close.
เฮ้ยเร็วเร็วขับดี
เฮ้ยมาแล้วเทลมาแล้ว ไปเร็ว
The dinosaur!
หนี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 
Captain, back off!
หนีแล้ว
Back off!
ทำเป็นเล่นไปครับ เจ้าเครื่องเล่นเนี่ย เอาเรื่องนะเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้ว
จบแล้วจบแล้ว
เราหนีมาได้แล้ว
เราหนีได้ละจบแล้ว
และข้างๆก็มีรถแข่งหยอดเหรียญครับ ให้บริการมันสามารถวิ่งแข่งกันได้ด้วยนะ เรามาพักเหนื่อยที่นี่ดีกว่า แซนบีชตรงนี้ก็เป็นที่เล่นทรายอีกที่ครับในโยโย่แลนด์ ไปไปลุย
มาเข้าไปเลยไม่ต้องใส่บูท
และที่เล่นทรายตรงนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่ไม่แพ้ไดโนติกเลย
ทรายละเอียดกว่าตรงนั้นใช่ไหม ไอ้ตรงไดโนเสาร์มันเป็นทรายนี่ใช่ไหม ทรายไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม ทรายนุ่ม
อย่างที่น้องดีเทลบอกนะครับทรายที่นี่นุ่มไม่ติดมือด้วยนะ และที่นี่ยังมีกิจกรรมปีนป่าย และมีที่ตักทรายรวมถึงมีรถเข็น และก็ยังมีสไลเดอร์ด้วยนะ และที่สำคัญในนี้มีเพื่อนเล่นเยอะเลย
ไหวเปล่า ไหวตั้งอย่างงี้ โอ้โหเขียนได้ด้วยเหรอ
ไปไปดูตรงนู้นดีกว่า
ทำอะไรอ่ะ ไปดิ
สไลเดอร์เพื่อนเล่นอยู่ เราไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าไป แล้วจะปีนคนเดียวไหวเหรอ ลองดู
เฮ้ยลงมาไหวเปล่า
ปกติเด็กๆคงชอบเล่นทรายกันนะครับ เพราะดีเทลเล่นทุกที่เลย
อ้าวถังรั่ว ถังนั้นรั่ว ถังนี้ไม่รั่วแต่หนักใช่ไหม <laughs>
โอเค นั้นเดี๋ยวเราพาชมที่อื่นกันต่อดีกว่า ยังมีเครื่องเล่นอีกหลายเครื่องเล่นเลยที่เรายังไม่ได้เล่น และเรามาต่อที่นี่ครับ เรือล่องแก่ง ก่อนที่เราจะลงไปเล่น เราต้องเข้าคิวและเข้าแถวกันด้วยนะ
เราเล่นเรือเหรอ
ดีเทล ง่วงไหมคะ ไม่ง่วง พร้อมไหมคะ
ไม่ง่วงหันหน้าดูดิ
ไหนขอถอดแมสหน่อยค่ะง่วงไหมคะ ไม่ง่วง ไหนดูหน้าหน่อยค่ะ ระวังนะ
ไม่ง่วงเลยเหรอ
ไปลุย
เฮ้ยไม่
เจ้าเรือล่องแก่งเนี่ยจะติดกับแซนด์บีชที่เราเล่นทรายเมื่อกี้นะครับ และเจ้าเรือเนี่ยจะมีน้ำคอยดันเรือให้เราวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องง่วงขนาดนั้นเลยเหรอ เออ น้ำกระเด็นเหรอ
ไปไป ตามทางไปเรื่อยๆเลย และนี่คือไฮไลท์ของเรือล่องแก่งครับ ก็จะมีสไลเดอร์ไหลลงมา
เร็ว เร็ว ดีเทลดีเทล
และดูฝั่งตรงข้ามดิมีรถบัมป์ด้วยนะ โอ้ยโอ้ยระวังเทลระวัง
เสียวไหม เทลเสียวไหม มันขึ้นลงมาเสียวไหม เสียวเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราไปหาเล่นเครื่องเล่นอื่นกันต่อดีกว่า ต่อไปเราจะเล่นนี่กันครับ Driving School เป็นเหมือนโรงเรียนสอนขับรถนะครับ
ได้ใช่ไหม โอเคได้นะ เอาสีอะไร
สีเหลืองโอเค
แล้วพี่
โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาได้สอนน้องดีเทลหัดขับรถก่อนนะ ดูสิว่าน้องดีเทลจะขับรถเป็นไหมนะ
โอเคไป
ลักษณะการขับรถก็เป็นการขับรถแบบอิสระนะครับ จะวิ่งวนไปวนมาตามลู่วิ่งเลยครับ ดูเหมือนรถของน้องดีเทลเครื่องจะไม่ค่อยแรงนะครับ และยังวิ่งแช่เลนอีก <laughs> โอเค หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อกัน หลังจากดีเทลขับรถเป็นแล้วก็มาที่นี่เลยครับ รถตะลุยเมือง
เข้าเลย
ปิดไม่ได้
แต่เขาว่าปิดนะ เฮ้ย เร็ว จะขับรถให้แม่เหรอ
เอวนำแม่ พร้อมยัง โอเค
จอดรถตะลุยเมืองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรถรางนะครับ จะพาเราวิ่งวิ่งรอบเมืองเลย
พาไปเร็วๆพาไปเร็วๆ ดีเทลพาไปเร็วๆคนรออยู่ คนรออยู่ คนรอให้ไปช่วยอยู่นะ
โอ้โหตีโค้งเหรอ
ระวังระวังมันโค้ง
โอ้ถึงที่แล้ว ถึงที่แล้วโอเคไหม หมุน เปิดไปงั้นแหละลูก
ไปไป เล่นอย่างอื่นกันต่อกัน ก่อนหน้าเนี่ยดีเทลบอกว่าอยากเล่นเรือหมุนต่อนะครับ <laughs> พอแล้วลูกป้ามึนหัว นั้นป้าให้ดีเทลเล่นมังกรหมุนไปคนเดียวเลยละกัน
พร้อมยังอ่ะ ไปแล้วนะ ไป
เครื่องเล่นมังกรหมุนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้หมุนไวแบบที่เห็นนี้นะ ลักษณะของเครื่องเล่นเนี่ยก็จะหมุนรอบๆตัวขึ้นลงอย่างที่เห็นนะครับ ดูแล้วน้องดีเทลยังสนุกและยังชอบอยู่เลย นั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันต่อดีกว่า เดี๋ยวลองถามน้องดีเทลอีกทีว่าสนุกไหม
เป็นไง
ความรู้สึกเป็นไงลูก สนุกไหม
เรามาต่อที่นี่ไดโน เวิลด์โลกของไดโนเสาร์นะครับ
เร็วไหวเปล่ายิงไดโนเสาร์อ่ะ ไม่ไหวเหรอ ง่วงนอนเหรอหรือยังไง ปวดตาง่วงนอนไหนแม่ยิงได้ไหม
ได้หนูขับรถ
หนูขับรถเหรอ
แต่หนูขับแม่ยิงนะ
ดีเทลขับนะ และเดี๋ยวให้แม่ยิงไดโนเสาร์
ไป
เทลกับแม่นั่งหน้านะ เดี๋ยวป๊าคุมกันอยู่ด้านหลังเอง
อ๋อหักไปแค่นี้เหรอ โดนไดโนเสาร์กินแน่ มีปืนน่ะเทลน่ะปืนน่ะ เออ หักมาเด็หักมา เร็ว
เอลยิงฟ้าดิ
มาแล้ว ถือปืนดิเทล
ไปไปลุยกัน บรรยากาศด้านในเนี่ย เหมือนเรานั่งยานตะลุยเมืองไดโนเสาร์นะครับ แต่ภายในจะดูมืดๆหน่อย เพื่อสร้างบรรยากาศหน้า และภายในยานก็จะมีปืนให้เราคนละกระบอก ตัวปืนมีเลเซอร์ด้วยนะ และยานที่เรานั่งน่ะ เราสามารถบังคับให้ตัวยานน่ะหมุนไปหมุนมาได้ด้วย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเค จบแล้ว อย่างที่เคยบอกนะครับ จริงๆแล้วแต่ละเครื่องเล่นจะวิ่งประมาณ2รอบครับ
อ่ะ เส้นสีอะไร
เดี๋ยวอีกทางไหน
เดี๋ยวพี่ก็เปิดก่อน
ทางนี้แหละถูกแล้ว เอาฟ้าเลยลูก นำขบวนหน่อยนะ ขับนำเพื่อนไหวไหม นำเพื่อนเพื่อนไหวไหม ไหว
ง่วงนอนไหมคุณลูก
ไม่
นี่
โอเคได้
ขึ้นเลย
โอเค ครบรอบแล้ว ลุยต่อเลย ไป น่าจะมีเวลาเล่นอีกสัก 2-3 อย่างนะ
เล่นได้ไหม
ได้ พี่เขาบอกขึ้นได้งั้นเรามาเล่นเรือไวกิ้งกัน
แม่ก่อนแป๊บ พร้อม เฮ้ย
ไม่กินตกอ่ะ เดี๋ยวทำนี้
มึนมึนมึน เฮ้ยมึนเหรอ
ถ้าเราส่งเรากรี๊ดลง จะได้ไม่อึบ แต่สำหรับเด็กก็คงในนี่แล้วอะเนาะ เรามันเฉยๆ
ดูทำหน้า เฮ้ยไหวเปล่า
ไหวเปล่า1 บวก 1เป็นไร 2ยังได้อยู่ โอ้ย นี่เด็กนี้ รถนั้นก็เหมือนอันนั้นแหละเอาป่ะ ร้อยกี่เซน ขอเล่นอันนั้นก่อนได้ไหม ได้ มันคืออะไรอ่ะ Super Rolling Pop
จะเล่นเหรอ แต่ว่าเล่นกับแม่นะ <laughs>
เย
เอ๊
้
กดสายจ้า
แล้วจะไหวเหรอ เล่น Super Rolling Pop เจ้าเนี้ย <laughs> ตอนนี้ยังยิ้มได้ เดี๋ยวลงมารู้เรื่อง เรามาจัดหนักก่อนกลับบ้านดีกว่า เจ้ารถหรือยานเนี่ยอยู่ข้าง Super Rolling Pop ดูสิว่าจะไหวกันไหมนะพร้อมยัง ไป
เฮ้ย อ้าว
ดูแล้วเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ดีนะพอยุทธไม่ได้ขึ้นไปด้วย
ไหวไหมสู้ไหวไหม สู้ไหวไหมเทล
นี่บัวหรืออะไรข้างหลายอันเนี่ย
พร้อมยังมาแล้ว เฮ้ย
พร้อม
พร้อม
เป็นเครื่องเล่นสุดท้ายก่อนกลับบ้าน โดนัทหรรษา ดูสิว่าเครื่องเล่นเนี่ยจะทำอะไรดีเทลได้บ้างไหมนะ ดูกันยาวๆกันเลยนะครับ
เอาแล้
มันจะหล่นอย่างเงี้ย
มันจะยัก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 มันจะเป็นงี้
อ้าวเทวเทวเทว
เฮ้ยเร็วเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเร็วเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวไม่กลัวเลยเหรอแม่งกลัวเลย
มันเหมือนแรงอยู่นะ
เออมันแรงอยู่นะ ดูหน้าแม่แล้วกัน เทลนิ่งอยู่เลย
โอเค นั้นพวกเราขอรีวิวโยโย่แลนด์เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ดูหน้า ดูหน้าแม่มา โอ้มันเร็วเนี่ย ทำไมหน้าเดี๋ยวไม่เสียวเลยเหรอลูก ไปยังมึนเลย โอ้ ทำไมเดี๋ยวนั่งเนี่ย
เร็วอยู่นะ
เออเอาแล้ว
เร็วไปแล้ว
เร็ว ดูเทวดูแม่ เร็ว
หลับเลยหลับ หนุกไหมหนุกไหม แต่ไม่กลัว อ๋อไม่กลัว
โอ้ แม่กับป้ายังเสียวเลยไม่กลัว
มันเร็วอยู่นะ
เออ เอาแล้วอีกแล้วรอบแล้ว
เคยเล่นกับตากับยายอ่ะหนูไม่เห็นต้องเสียวเลย
มันไม่กลัวจริงๆเว้ย ลูกกูไม่เสียวเลยเว้ย
เยอะไปอ่ะ ปกตินานนี้ไหม
โอเค เสร็จแล้ว
แกบอกแค่นี้เหรอ
เป็นไงงาน
เป็นไงตำนานโอเคป่ะ
เฮ้ย <laughs> ไหนเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะทำหน้ามึน หนูอะไรนะ ยังรอก่อน รอพี่จะหยุดก่อน โอเค
จบแล้วกลับบ้านได้ สนุกมากเลยครับที่นี่ แต่ละที่ที่เราไปเป็นความสนุกแบบเรียว
ผู้ใหญ่เสียวแทน
ขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบไปกันก่อนนะ